ครับวันนี้เราก็จะมาดู กบบ่อกบพ่อแม่พันธุ์นะครับ ที่ ผ่านหน้าหนาวมาที่เลี้ยงในกระชังบกเนาะ ทีนี้เมื่อ สามสี่ วันก่อนเนี่ยมีฝนตกนะครับแล้วก็ ไม่ได้สังเกตนะครับว่ากบไข่นะครับก็ ก็ยุ่งๆกับภาระงานอยู่นะครับก็วันนี้ก็พบว่า มีลูกอ๊อดกบเป็นจำนวนมากนะครับก็เป็นการเพาะแบบ คนขี้เกียจนะครับ เนี่ยก็เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับนี่ก็เต็มเลย นี่เห็นนะ แต่เหมือนเหมือนว่าเราไม่ได้เตรียมความพร้อมสักเท่าไหร่นะครับบอกกบว่าไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ นะครับก็จะมีอันนี้อยู่ใต้ต้นมะม่วงเนาะ ใต้ต้นมะม่วงก็จะมีดอกมะม่วงลูกมะม่วงยางมะม่วงหล่นใส่มั่ง นะครับ ก็ เลยต้องเติมน้ำนะครับน้ำก็จะแห้งนะท่านผู้ชม ก็เลยต้องเติมน้ำเพิ่มน้ำขึ้นสามสิบเซนนะครับก็มีปรากฏว่า ก็จะมีลูกอ๊อดกบนอกน้ำนะครับก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำแบบนี้นะครับกบลูกอ๊อดกบจำนวน จำนวนมากนะครับลูกอ๊อดกบจำนวนมากเนี่ย ก็จะ ตายไปด้วยนะครับเราก็เลือกส่วนใหญ่นะครับ นี่นะครับก็จะมีนอกน้ำ ก็จะมีนอกน้ำไป นี่นะ ส่วนที่รอดก็รอดไปตามธรรมดานะครับ ตามธรรมชาติเขาก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับตามธรรมชาติถ้าฝนตก อะไรแบบนี้ นะครับ เขาก็จะมีการน็อกน้ำอยู่แล้วก็จะเหลือเฉพาะ ตัวที่แข็งแรงสายพันธุ์ที่แข็งแรงนะครับ ก็หลังจากนี้เราก็จะนำพ่อแม่พันธุ์กบนะครับ ออกนะครับ นี่ เขาก็จะเฝ้าแม่เขาอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนั้นก็มี นะครับก็ ถึงเวลาเขานะครับเขาไข่ถ้าเขาสมบูรณ์เขาก็จะไข่ให้เรานะครับแต่เราไม่ได้เพียงไม่ได้เตรียมพื้นที่แค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้เตรียม บ่อให้สะอาดเพียงพอนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ไม่เป็นไร นะครับ ถ้าเขาแข็งแรงนะครับเพราะว่าเหลืองเรื่องอาหารเนี่ยอาหารถึงอยู่แล้วนะ อีกบ่อนึงก็ร้องแล้ว เนี่ยก็จะมีแหน่แดงนะครับ เขาก็จะกินแหน่แดงเนาะ แต่เดี๋ยวต่อไปเราก็จะทยอยนะครับ มองเห็นไหมครับท่านผู้ชมก็เยอะนะครับ รอบนี้ถือว่าเยอะเหมือนกัน นะครับ รุ่นนี้ก็จะเข้าแปดเดือนพอดีนะครับ พ่อแม่พันธุ์ชุดนี้เข้าแปดเดือนพอดีถือว่าแข็งแรงสมบูรณ์ครับชุดนี้ ครับถือว่าแข็งแรงสมบูรณ์ทีเดียว ไม่งั้นน้ำสะอาดอย่างเงี้ยไม่ได้กลายเป็นลูกอ๊อดกบขนาดนี้นะครับเพราะว่า มีทั้ง ยางมะม่วงนะครับ มีทั้งยางมะม่วงแล้วก็ ลูกมะม่วงนะครับดอกมะม่วงนะครับหล่นลงไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติเนาะเดี๋ยวเราก็จะ ตักพ่อแม่พันธุ์กบออกไปก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเอาไว้เนี่ย ก็เดี๋ยวนะบ่อน้ำนะครับกระชังบ่อพ่อนี่ก็จะสกปรกมากขึ้นเพราะว่าเขาจะขับถ่ายออกมาเนาะ เดี๋ยวก็ เราก็จะเอาแหนแดงมาเพิ่มนะครับแล้วก็ใส่ อี เอ็ม นะครับเพื่อรักษาความสะอาดแล้วเพิ่มผักตบชวา ครับในนี้ก็จะมีหางนกยุงด้วยเนาะปลาหางนกยุง เดี๋ยวเราค่อยๆทยอยตัก เดี๋ยวขออนุญาต ตักเอ่อพ่อแม่พันธุ์กบออกก่อนนะครับ นะครับถือว่าได้เยอะเหมือนกันนะครับ เต็มบ่อเลยครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าโอเคนะครับ มีตายมั่งเป็นเรื่องธรรมดานะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บนะครับเพราะว่าเพิ่มน้ำไปอาจจะมีนอกน้ำเพิ่มนะครับทยอย เอาออกนะครับ เพื่อให้เหลือประชากร ลูกอ๊อดกบนะครับ ก็ต้องทำวิธีนี้นะครับเพราะว่าเรา ไม่ได้ตั้งใจเพาะเนาะเพราะว่าเอาพ่อแม่พันธุ์ ไว้คู่กันนะครับแล้วก็เติมน้ำเพิ่นวันนั้นมีฝนตกนะพอฝนตกแล้วก็เขาสมบูรณ์เนาะพอสมบูรณ์เสร็จแล้วก็เลยไข่ออกมานะครับจนกลายมาเป็นลูกอ๊อดนะครับ ก็ นะครับอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะครับธรรมดาครับโดยธรรมชาติเขาก็จะแบบนี้นะครับแต่เรามาเลี้ยงเราก็จะทำให้มันดูสะอาดหน่อยนะครับเดี๋ยวก็อาจจะมีการตายมั่งนะครับเป็นเรื่องธรรมดา เนาะ ถ้าตายเราก็ตักออกนะครับ ส่วนการ เรื่องน้ำก็เติมเกลือลงไปเติม อี เอ็ม ลงไปนะครับ แล้วก็ผักตบลงไปนะครับผักตบชวาลงไปให้ปรับสภาพน้ำเนาะ โอเคเดี๋ยวจะอัปเดตนะครับในการ ดูแลลูกอ๊อดกบ ในช่วงเวลาแบบนี้และเหตุการณ์แบบนี้จะมีการดูแลยังไงครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ